เดี๋ยวดูว่าพริกหอมกระเทียมเครื่องเทศนะผม เดี๋ยวย่างหนูแป๊บนึงฮะ นี่นะผมหนู ที่ย่างนะผมเนี่ยย่างให้ไม่ต้องแห้งมากนะผมเป็นหนูที่กินอร่อยมากครับผม ตัวกรอบมากครับผม มันเป็นสายพันธุ์ของเขาเองนะผม <laughs> ผมมากินหนูมาทั่วราชอาณาจักรนะผมเนี่ย หนูคั่วนี่หนูชุดนี้นี่คือว่าแบบ บอกเลยว่าอร่อยครับผม พูดได้คำเดียว <laughs> เมื่อกี้เผลอผมมัวแต่ล้างรถ <laughs> ไม่เลย เดี๋ยวผัดกันให้ดูนะผมนานแล้วไม่ได้ผัดหนูให้ดูเลยเพราะไม่ค่อยได้ออกดักนะผม <laughs> กรอบกว่านี้ก็ไม่มีแล้วผมกระดูกเนี่ยสายพันธุ์นี้นะผมกินหนูมา โอ้โห <laughs> ทั่วราชอาณาจักรเลยผมเดี๋ยวบอกเลยว่าหนูคั่วนี่มันหนูคั่วหนูหางดอกนะผม หนูที่กินดีที่สุดแล้วครับผมเรื่องผัดเผ็ดนะฮะ นี่ก็สับไป ตัว จะประมาณนี้ครับผม บ่แม่นหนูท้องขาวเด้อ <laughs> นี่นะผมจากนั้นก็ พริกหอมกระเทียมนะครับผมใบกะเพรา นี่ฮะ ต่อเลยครับคั่วเครื่องเทศก่อนนะครับผม คั่วแบบพอควันขึ้นใส่น้ำมันหน่อยนึงนะครับผม เนี่ยพอคั่วเสร็จก็เอามาตำให้ป่นนะครับ ก็ต่อจากที่คั่วเครื่องเทศเมื่อกี้นะครับผม หัวหอมแล้วก็ฝานนะครับผม มันจะได้คั่วไวๆแล้วก็เดี๋ยวเอาพริกมาใส่ที่หลังนะครับผม เนี่ยคั่วนะครับ แล้วก็ไปตำนะครับผม จากที่พอคั่วได้ทีก็พริกนะผมใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็คั่วด้วยนะครับผม ใส่อีกนะผมพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะฮะ <laughs> คอนเซ็ปต์ผ่านนะผม นี่นะ คั่วแป๊บเดียวนะผมอย่าไปคั่วนานนะฮะเดี๋ยว พริกมันจะไหม้นะผม หอมลืมแล้วผม จากนั้นก็เอามาตำแค่นั้นเองครับผม เครื่องปรุงก็น้ำปลาเกลือรสดีครับผม3อย่าง เหมือนเดิม เดี๋ยวตอนตำพริกก็จะใส่เกลือนะครับ นี่ครับผมแล้วก็เอามาตำก่อนนะผมเครื่องเทศส่วนตำอันนี้ให้ป่นนะผม แล้วค่อยเอา พริกที่คั่วหอมกระเทียมเมื่อกี้แล้วมาใส่ตำแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะ ตำกันให้ดูให้เห็นนะหนูนี่สับยางไว้ตั้งแต่เมื่อวานผมเนี่ย ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเกลือในตำนานนะครับผม <laughs> อยู่กันมาตั้งแต่ทำคลิปแรกๆแล้วนะผมเนี่ยยังไม่หมดสักทีนะผม เนี่ยใส่เกลือไปนะผม แล้วก็ตำไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตตำพริกก่อนนะครับผม ผมจับไม่ถนัดนะผมใช้มือนะก็นี่ผมพริกตำได้ที่แล้วนะผมเนี่ย <laughs> เสียงเครื่องฉีดยาอยู่หลังบ้านนะผม นี่ฮะใส่ไปผม <laughs> พริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะผม ใส่น้ำมันหน่อยนะผม ไม่ได้ผัดนานแล้วครับผมหนู <laughs> นี่ฮะ พอผัดพอเขาเริ่มเดือดหอมๆก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับผม อย่าไปใช้ไฟแรงมากนะครับผมตอนคั่วพริกเอาแบบกลางๆครับผมเนี่ยประมาณนี้ นั่นก็นี่นะครับผมน้ำปลานะฮะ ใส่น้ำปลากันไปเลยครับผม แล้วก็ผัด หอมๆแล้วหนูลงเลยครับ นี่ครับผมหนูที่สับไว้เมื่อคืนนะผม แช่ตู้เย็นไว้แข็งบั้งเลยครับผม ร้อนอย่างนี้เลย เนี่ยฮะ แล้วก็คั่วไปครับผมเนี่ย แต่หนูว่าสุกตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานที่ย่างไว้นะผม ก็ช่องเล็กๆบ้านๆนะโหขอบคุณด้วยนะผมโอ้โห ตัดติดตามกันมาเกือบ 5,000 คนแล้วผม <laughs> มือถือเครื่องเดียวที่ผมถ่ายง่ายๆครับทื่อๆนี่ก็ ขาตั้งกล้องตั้งวางไว้เฉยๆแล้วเนี่ย <laughs> อาศัยพานพูดมากหน่อยผม <laughs> เนี่ยพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะผม เดี๋ยวใส่หน่อไม้หน่อยนะผม แจ่มเลยครับผม เนี่ยแห้งแกลกครับผมผัด เนี่ยฮะ บอกเลยว่าแล้วหนู ครัวนี่เป็นหนูที่กินอร่อยที่สุดในบรรดาหนูแล้วผม ผมนี่ก็กินหนูว่าสารพัดสารเพ ทุกอย่างนะผม แต่ว่าหนูน้องขาวหนู พวกหนูแผงหนูอะไรก็แล้วแต่ผม เรื่องการผัดเผ็ดนี่ สู้หนูครัวไม่ได้ครับผม เพราะกระดูกเขาจะ ไม่แข็งนะผม มันเป็น อะไรที่เฉพาะตัวเขามากครับผม นี่ฮะ ผัดเผ็ดหนูนานะผม เครื่องปรุงก็ใส่ไปนะผมเกลือ นะผมเกลือใส่ไปตอนตามพริกแล้วก็น้ำปลาตอนเทใส่ผัดพริกนะผม เค็มแล้วตอนนี้เค็มแน่นอน แล้วก็ปรุงแค่ชูรสกับรสดีครับผม2อย่าง แล้วก็อาจจะหยอดน้ำปลาตบน้อยนึงถ้ามันไม่เค็มนะผม นะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็ใส่แล้วผมผงชูรส เนี่ย ประมาณ1ช้อนชา รสดีนะผม กะเอาผมทำกับข้าวอย่าไประเบียบอะไรมันมากครับผม เทกันให้เห็นยังไงประมาณนี้ครับผม อันแล้วก็คนๆให้มันกลมกล่อมไม่ใช่กะเพราใส่ครับผม แต่ผ่านว่าน่าจะยังไม่เค็มนะน้ำปลาหน่อยนะ อันนี้คือยังไม่ได้ชิมเลยนะครับเนี่ย ใส่โดยสัญชาตญาณนะครับผม หมดพูดนะผมติดกระทะเลย <laughs> เนี่ย แห้งแกลกครับผม โอ้ยหอมหวนชวนกินครับผม เดี๋ยว กะเพราครับผมลงมาเลยครับผมบึ้ม <laughs> นี่ฮะ ง่ายๆครับผมผัดเผ็ดหนูนา โอ้โห โอ้ยกลิ่นเตะจมูกครับผม <laughs> เนี่ยจบแล้วครับผม กล่องวางหน้าเดียวครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เนี่ยประมาณนี้ครับผม เนี่ยเรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลำลากันแล้วนะผมนี่ผัดเผ็ดหนูนา เดี๋ยวพาก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้วผม <laughs> อันนี้เสียเก่งก็สั่งนะครับผม ครับลูกค้าประจำนะผม